โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
チビとは何よ、失礼ね。
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวกิจกรรมเนาะ หาสกินของ Krixi Terrible Tornado เนาะ ก็เป็นทัตสึมากิเนาะในสกินของ เป็นสกินของ Krixi ก็ถ้าใครสนใจคลิปแบบนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่มหาสกินของ Krixi สกินนี้กัน ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะว่าเราจะเสียกี่คูปองในสกินนี้ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตัวกิจกรรมเนาะ โดยในสกินนี้จะรับได้ในกิจกรรมเท่านั้นนะ ก็พอเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นการขอความยินยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ไอ้ตรงนี้จะกดยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้นี่แล้วแต่เนาะ เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอไฮไลท์แล้วกันเนาะว่าสกินนี้เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
私が行った方が手っ取り早いのに。本当バカ。何？私じゃ不満なわけ？ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。次はあんたの番よ。全部私が片付けるから。ほら、最初から私はあんたの番よ。それで怖いとか思ってるの？
Enemy has been defeated.
ほら、最初はあんたの番よ。
โอเคครับมาดูที่วิธีการเล่นกันเนาะวิธีการเล่นก็คือผู้เล่นทุกคนจะได้รับส่วนลดในการเชียร์ครั้งแรกหลังจากนั้นจะกลับราคาสู่ราคาปกตินะครับสามารถใช้ส่วนลดระหว่างการเชียร์1ครั้งระหว่าง1ครั้งกับ5ครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะซึ่ง1ครั้งลด 70% เหลือ9คูปองส่วน5ครั้งลดไปน่าไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ลดไป1เหลือ125คูปองนะก็ลดไป20คูปองเท่ากันเนาะก็แล้วแต่คนจะเลือกนะว่าจะอันไหนเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นขั้นต่อไปนะครับผู้เล่นสามารถดูจำนวนแท่งไฟที่มีโอกาสได้รับจากคู่ต่อสู้โดยสามารถดูจากคำอธิบายในการต่อสู้กดที่รูปของคู่ต่อสู้ที่หน้าหลัก ก็รูปคู่ต่อสู้ก็จะมีคะแนนแตกต่างกันไปเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็น เชียร์ต่อสู้ได้รับ3ถึง15เนาะแท่งไฟอันนี้ก็ไม่รู้จะโชคดีไหมนะในการสุ่มครั้งนี้นี่เราก็เติมคูปองมาเยอะพอสมควรนะไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นเท่าไหร่นะ โอเคครับต่อไปวิธีการเล่นต่อไปเมื่อผู้เล่นได้รับแท่งไฟแท่งไฟจะถูกสะสมทางด้านขวามือ เมื่อสะสมไฟถึงตามที่กำหนดแล้วจะสามารถกดรับรางวัลสุดพิเศษได้ทันทีนะครับก็ ต้อง 1,000 อันแน่กว่าจะได้ skin ของ Krixi skin เนี้ยจะบอก skin ใหม่ก็ไม่ได้นะก็เป็น skin เก่าแล้วล่ะแต่เราอยากได้ช่วงนั้นไม่มีตังค์ <laughs> ช่วงนี้พอมีตังค์เราก็อยากได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวมาดูต่อ จากผลการต่อสู้ผู้เล่นจะได้รับรางวัลและจำนวนแท่งไฟที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งอีกทั้งยังมีโอกาสได้รับสกิน Krixi Terrible Tornado ทันทีอีกด้วยอันนี้น่าสนใจมากในการแบบต่อสู้เนาะเฮ้ยถ้าได้ก็ดีอ่ะอยากได้เหมือนกันนะ <laughs> มันจะออกง่ายหรือเปล่านะแต่มันออกยากอ่ะกิจกรรมหลายๆอย่างในเกมมันออกยากอ่ะ <laughs> หวัง skin ง่ายๆไม่ได้เลยเนาะของรางวัลทั้งหมดยกเว้นของรางวัลที่ต้องกดรับทางด้านขวามือและของรางวัลใหญ่จะถูกเก็บไว้ในคลังผู้เล่นสามารถกดส่งไปยังกล่องจดหมายได้โปรดตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายก่อนสุ่มทุกครั้งนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อเรียกว่าอะไรก็ดูดีๆเนาะเผื่อได้ skin แล้วแบบว่าของไอ้กล่องจดหมายมันเต็มก็รับไม่ได้เนาะของรางวัลก็หายไปมันน่าเสียดายนะสำหรับใครที่อยากได้ skin ก็ เราก็แนะนำ <laughs> ให้ไปดูของกล่องจดหมายให้เรียบร้อยกันเนาะเดี๋ยวมาดูเรื่องกฎกติกาในกิจกรรมนี้กันนะระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ2มิถุนายนถึง30มิถุนายนนะครับ ผู้เล่นสามารถเชียร์ได้1ครั้งในราคา29คูปองหรือ5ครั้ง145คูปองผู้เล่นจะได้รับส่วนลดในการเล่นครั้งแรกโดยการเชียร์1ครั้งราคา29คูปองลดเหลือ9คูปองและเชียร์5ครั้ง145คูปองลดเหลือ125คูปองนะครับ หมายเหตุส่วนลดสำหรับการเล่นครั้งแรกจะสามารถเลือกใช้ได้เพียง1ตัวเลือกเท่านั้นระหว่างการเล่น1ครั้งหรือ5ครั้ง ข้อ4นะครับสกิน Krixi Terrible Tornado สามารถได้รับจาก2ช่องทางคือการสุ่มหรือการสะสมแท่งไฟจนถึงจำนวนที่กำหนดนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้คืออันนี้ไงมันมีรูปอยู่ข้างหลังก็คือ 1,000 แท่งไฟถึงได้สกินนี้นะ หลังจากที่ผู้เล่นเชียร์การต่อสู้ผู้เล่นจะได้รับแท่งไฟและของรางวัล ถ้าหากผู้เล่นสะสมแท่งไฟจนถึงจำนวนที่กำหนดสามารถรับไอเทมต่างๆได้ดังนี้ สะสมครบ 100 แท่งไฟจะได้รับรูปโปรไฟล์ Terrible Tornado นะ ก็เป็นของ Krixi แหละเนาะ ก็เป็นสกินนี้แหละ เราว่ามันก็ไม่รู้ดี ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมีให้ครบปะ แล้วก็สะสมครบ 300 แท่งไฟเป็นอีโมจินะ อุ๊ย ค้างไปแล้ว แย่แล้ว เครื่องค้าง ช่วยด้วย <laughs> มันค้างไปแล้วอะแต่ว่ามันก็มี เอาเป็นว่ามันก็จะเป็นลำดับเรื่อยๆเนาะ ก็สะสมจนครบ 1,000 ก็จะได้เป็นสกิน ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ปกติเปอร์เซ็นต์ออกสกินมันออกยากอะเราไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนี้เปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่ไง 1,000 ได้ใช่ปะแล้วของรางวัลที่มีโอกาสได้รับระหว่างต่อสู้ก็คือจะมีอีโมจิ 1 วัน 3 วันและ 7 วัน กดแล้วเกงขาม เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วาและเอฟเฟกต์วิ่งนะ ก็มีโอกาสได้รับ แต่ต้องดูดีๆนะว่าเป็น 1 วัน 3 วันและ 7 วัน แต่ว่าอย่างนี้มันก็พอสุ่มออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันส่งเข้าของจดหมาย แต่ว่าถ้าเรามีสกินถาวรแล้วเราก็ไม่อยากได้ปะ มันน่าจะไปแลกเป็นจำนวนครั้งเล่นได้เนาะ แต่กิจกรรมนี้ดูเขาไม่ได้เขียนไว้น่าจะไม่มีนะ ทำใจ <laughs> สกินนี้น่าจะแพง เรารู้สึกว่าสกินที่เป็นแบบอนิเมะอะมันแพงทุกอันเลยนะ จริงๆ ตั้งแต่ของใครนะคีร่าก็แพง เรารู้สึกว่ามันแพงมาก แต่ของทันจิโร่เราไม่ได้สุ่มเราก็ไม่แน่ใจมันแพงหรือเปล่านะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ใครสนใจก็มาคลิกอ่านรายละเอียดตรงกฎกติกากิจกรรมได้นะครับ โดยโอกาสการออกอะเท่าที่รู้มาก็เป็น 0.09 อะเปอร์เซ็นต์ออกสกินมันน้อยมากอะแต่ว่าถ้าใครหวังอีโมจิเอฟเฟกต์วาร์ปหรือเอฟเฟกต์สังหารเนี้ยเราว่ามันก็ออกอยู่แล้วล่ะ <laughs> จริงก็ประมาณนี้เนาะถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการลองสุ่มกิจกรรมนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับกิจกรรมนี้ โอเค มาเริ่มที่ 125 คูปองแรกมาดูกัน ตอนนี้เรามีอยู่ 3,980 3,980 เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเติมเพิ่มอยู่ 980 โอ้ยมันค้างไปแล้วอะ <laughs> ทำไมอะรีบเล่นมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะก็น่าจะประมาณ 5,000 กว่าคูปองอะถ้าเราเติมไปเนาะงั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยแล้วกัน หน้าจอมันค้างไปแล้วอะโอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้เราก็กดสุ่มไปเรื่อยเนาะเราต้องอธิบายก่อนว่าคลิปมันค้างไปแล้ว แต่เราจะพูดได้ว่าในการผลของการต่อสู้แต่ละครั้งอะคู่ต่อสู้ที่เราชนะได้เราจะได้จำนวนแท่งไฟได้ไม่เท่ากันเนาะอย่างอันนี้เราก็ชนะไป 5 ตัวใช่ปะซึ่งแต่ละตัวจะได้แบบต่อให้เป็นตัวซ้ำอะก็จะได้ค่าแท่งไฟได้ไม่เท่ากันเนาะแล้วในค่าแท่งไฟที่ได้เราก็จะได้เป็นอีโมจิเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรเงี้ยต่างๆของสกินนี้ ก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าจะให้พูดก็คือเราก็เสียไปประมาณ 5,000 กว่าคูปองเนาะกว่าจะได้สกินนี้มา ก็เสียค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าในครั้งสุดท้ายที่เราสุ่มไปเนาะมันก็เรียกว่าติด critical ในทางท้ายๆอ่ะก็จะได้เป็นสกิน Krixi เนาะเราก็คือเราไม่ได้สะสมจนครบ 1,000 แต่ว่าก็ ก็คือตอนสุ่มอ่ะมันมีโอกาสได้ในตอนท้ายๆเนาะก็ถ้าใครโชคดีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเราก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวสกินของ Krixi ทุกคนดูกันนะครับเผื่อใครสนใจสกินนี้ของ Krixi ก็เครื่องมันค้างไปแล้วอะตอนอัดอะเราก็ไม่รู้ว่ามันค้างนะแต่ตอนเล่นอะมันปกติมากเลยนะแต่ว่าพอมาดูคลิปทีก็คือคลิปที่อัดไว้ก็คือค้างไปแล้ว อย่างนี้เราก็คือกดอย่างที่บอกไปอย่างที่บอกว่าเราสุ่มไปเรื่อยๆใช่ปะโดยที่สุ่มแต่ละครั้งเราใช้เป็น145คูปองก็คือสุ่มครั้งละ5ครั้งไปเรื่อยๆเลยในการสุ่มเนาะ เฮ้ยได้แต่บรรยายไม่เห็นภาพอะเสียดายจังคลิปค่อนข้างยาวเลยอะตอนที่อัดอะรู้เลยอะคือแบบกดอันเนี้ย145คูปองกดไปเรื่อย5ครั้ง5ครั้งเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็ขยับเรื่อยๆนะก็ใครอยากรู้ภาพเป็นไงลองไปสุ่มหากันได้นะ อันนี้เราก็ มาบอกได้เฉยๆเนาะประมาณ 5,000 กว่าคูปองอะถ้าใครจะเติมก็เตรียมใจไว้แล้วกัน <laughs> เหมือนคู่แหละแต่จริงๆนะมันเยอะมากเสียเยอะอยู่ก็แต่สกินมันก็สวยอยู่นะนานๆจะเป็นเอฟเฟกต์นี้มาแต่เรารู้สึกว่าแอนิเมชันก็ประมาณ 5,000 คูปองเกือบหมดแหละ เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการ พาไปดูเนาะในกล่องจดหมายของเราแล้วก็ไปดูพวกเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาไปดูรีวิวสกินนี้เนาะเดี๋ยวเราอาจจะเล่นให้ดูเนี่ยตอนนี้1829แล้ว เฮ้ยเสียดายจังอยากให้เห็นฉากตอนที่มันสุ่มได้สกินอะ เออมันค้างไปหมดเลยอะ เสียดายอุตส่าห์รีบเข้ามาเล่นรีบไป คราวหลังต้องเล่นช้าๆกว่านี้หน่อยเสียดายอะที่อยากบันทึกภาพไว้ด้วยนะนี่เราลองกดเล่น1ครั้งด้วยนะ เออแล้วมันแต่1ครั้งก็ยังไม่ได้นะถ้าจะไม่ผิด <laughs> ลองกดไป1ครั้งกี่ครั้งไม่รู้จะไม่ได้ละกดไปเรื่อยมันก็ออกมา โอเค เฮ้ยเหนื่อย เนี่ยอันนี้เป็นฉากที่ตอนที่ได้เป็นสกินเลยนะสุ่มมันจะเป็นฉากนี้เลยทุกคนสวยมาก <laughs> มันสวยกว่าภาพปกติอะที่มันสุ่มแล้วต่อสู้เรื่อยๆอะอันนี้สวยกว่าจริงๆสวยกว่ามาก เฮ้ยเสียดายอยากให้ทุกคนเห็น อย่าแย่จัง โอเคเดี๋ยวพาไปดูพวกอีโมจิเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็มาดูรีวิวสกินท้ายคลิปกันนะครับ
何？私じゃ不満なわけ？私がいないとダメね。私が行った方が手っ取り早いのに、ほんとバカ。
余裕よ、ほんとバカね。余裕よ、ほんとバカね。全部私が片付けるから。お返しするわ。次はあんたの番よ。邪魔だから全部私が片付けるから。ほら、最初から私が行けばよかった。情けないわね。たまんなの。人を顎で使って何様よ。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนสุ่มเราสุ่มปกติมากเลยนะ ถ้าใครถามว่าเราสุ่มไปเท่าไหร่เราประมาณ 5,000 6,000 แล้วกันเนาะ เอาชัวร์คือ 6,000 คูปองอะเอาถ้าจะให้ได้ skin เนาะเราเสียประมาณ 6,000 คูปองแล้วกันนะ โอเคครับ ก็คิดเห็นเกี่ยวกับ skin นี้คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าถ้าใครสุ่มได้ราคาที่ต่ำกว่าของเราก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อาจจะดวงไม่เท่ากันเนาะเพราะเป็นการสุ่มด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย